เห็นหน้าของนักแสดงหนุ่มค่ะ โต๊ส อัครัช ดิตะสิริออกงานอีเวนต์เดาได้เลย ต้องเป็นอีเวนต์เปิดตัวภาพยนตร์เรื่องใหม่ของผู้กำกับดัง พชร์ อานนท์แน่นอนนะคะ ซึ่งก็ใช่แหละค่ะตามนั้นเลย เพราะว่าล่าสุดหนุ่มโต๊ดค่ะ ได้มาแสดงในภาพยนตร์เรื่องหลวงพี่แจ๊สโคตรซิ่ง ซึ่งเรื่องนี้เจ้าตัวบอกว่ามาแค่เป็นแขกรับเชิญนะคะ เพราะว่าพี่พชร์ติดต่อมาเองค่ะ ชวนให้มาเล่นเรื่องนี้หน่อย หนุ่มโต๊ดบอกว่าแค่เห็นสายโทรเข้าค่ะ เป็นเบอร์พี่พชร์จะเป็นงานอะไรก็ไม่ปฏิเสธนะคะ เพราะว่าจำได้ดีว่าคนที่พาเข้าวงการบันเทิงทำให้มีชื่อเสียง มีแฟนคลับ มีรายได้เลี้ยงดูครอบครัว ก็คือพี่พชร์คนนี้แหละทำให้ทุกงานค่ะที่พชร์ อานนท์จ้างจึงต้องมาเล่นให้ได้จะบทเล็กบทใหญ่ไม่เกี่ยงนะคะ หนุ่มโต๊ดถึงกับยกให้พี่พชร์เนี่ยเป็นคุณพ่ออีกคนหนึ่งค่ะ เพราะว่าวันที่ไป casting เป็นนักแสดงหนังพี่พชร์เรื่องแรกวัยเป้งนักเลงขาสั้น ตอนนั้นอายุแค่ 19 ปีค่ะ ไม่คิดด้วยว่าจะได้ เพราะว่าไปกับส่วนสูง 175 เซนติเมตร ซึ่งก็ถือว่าเป็นผู้ชายที่ทั่วไปค่ะ ตัวไม่สูงมากนัก หากเทียบกับนักแสดงคนอื่นๆ ซึ่งไม่สามารถอธิบายได้เลยค่ะว่าพี่พชร์บอกว่าเห็นอะไรในตัวหนุ่มโต๊ดนะคะ แต่พอพี่พชร์ก็ดึงตัวมาเล่นหนังเรื่องแรกแล้ว ก็ยังคงเป็นครูคนแรกที่สอนการแสดงด้วยค่ะ
ครับผมก็ไม่รู้ว่าพี่พชร์เขาเห็นอะไรในตัวผมอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าเขาก็เหมือนเป็นพ่ออีกคนหนึ่งผมพูดกับเขาเสมอว่าเขาเป็นเหมือนพ่อผู้มีพระคุณอีกคนหนึ่ง ครอบครัวผมรักเขาทุกคนเพราะบอกว่าถ้าไม่มีพี่พชร์อ่ะก็ไม่มีผมในวันนี้ผมก็น่าจะไปทำงานเซเว่นเหมือนเดิมอะไรเงี้ยตอนนั้น
ตอนนี้ค่ะโต๊ดเป็นนักแสดงอิสระแล้วนะคะ หลังจากที่สิ้นสุดสัญญากับวิกหมอชิตเมื่อปลายปีก่อนค่ะ เจ้าตัวเล่าว่าสถานการณ์ตอนนี้คอนเทนต์ละครเกือบทุกช่องเปลี่ยนแปลงค่ะ ไม่อยากให้เรียกว่าเป็นยุควิกฤตของนักแสดงที่ช่องคอนเทนต์ละครเนี่ยหันมาเอาดีด้านซีรีส์วายแล้วก็ยูริ แต่ว่าหนุ่มโต๊ดอยากให้มองนะคะ ว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงตามยุคสมัยค่ะ ก็ต้องทำในสิ่งที่คนอยากดูแต่พอเป็นยุค BL หรือว่า Boy Love มาแรงถามว่าโต๊ดก็มีค่ายไหนชวนไปชิมลางเล่นซีรีส์วายหรือยัง เจ้าตัวบอกยังนะคะ แต่ถ้าหากมีขอไปปรึกษาพี่พชร์ก่อนค่ะ
Challenge ตัวเอง
ก็ต้องปรึกษาพี่พชร์อะไรอย่างเงี้ยก็ปรึกษาแต่ว่าเราไม่ติดอยู่แล้วเราเล่นได้อยู่แล้วเพราะโต๊ดก็อยากเล่นทุกบทบาทอะไรอย่างเงี้ยที่โต๊ดได้รับหมดเลยแต่โต๊ดรู้สึกว่า โต๊ดไม่เข้าอ่ะเพราะว่าโต๊ดแบบเป็นคนที่หน้าเข้มเหมือนชายไทยอะไรอย่างเงี้ยและอายุก็เยอะแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วโต๊ดก็ ดูตามยุคทันยุคสมัยอะไรอย่างเงี้ย
พี่ชาคริตยังเล่นเลย
เขาก็ชอบแบบขาวๆอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมขาวๆเกาหลีหวานๆอะไรอย่างเงี้ยแต่โต๊ดมาทางเข้มมาดุอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่รู้ว่าถ้าไปทางนั้นจะไปในแนวไหนอะไรอย่างเงี้ย
มองไม่ออกกับเราใช่ไหม
ใช่ครับมองไม่ออกแต่ถ้า มีแล้วบทเหมาะหรืออะไรอย่างเงี้ยเราพร้อมอยู่แล้วเราพร้อมเล่นอยู่แล้ว
<laughs>
สำหรับหนุ่มโต๊ดค่ะยังยึดอาชีพนักแสดงเป็นอาชีพหลักนะคะแต่หากวันไหนว่างแล้วตรงกับวันที่มีงานใหญ่ๆประจำปีแบบในภาพที่เห็นเจ้าตัวไปตั้งแผงเลยค่ะเปิดร้านขายน้ำผลไม้นะคะเพราะว่าหนุ่มโต๊ดก็มองว่าเวลามีค่าไม่ควรปล่อยผ่านไปแบบไร้ความหมายอย่างน้อยมีรายรับเข้ามาบ้างจะน้อยจะมากก็ถือว่ามีประโยชน์นะคะดีกว่าไม่ทำอะไรเลยค่ะ